จ๋อยจ๋อยจ๋อย เออจ๋อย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 ไปไปดันดันดันข้างล่างได้โอเคไหมรอดูจังหวะอ่ะรอดูจังหวะก่อน โอเค เฮ้ยแมวขึ้นแล้วอ่านอ่านเล่นข้างล่างเลยอ่านเล่นข้างล่างเลยอ่านเล่นข้างล่างเลยโอ้ยโอ้ my god เอ้ยสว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 ย เอ้ยโชคดีเฉยโชคดีเฉย โชคดีเฉยน็อกเฟรมน็อก ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเฟรมมาช่วยเองเดี๋ยวเฟรมมาช่วยเองเดี๋ยวเฟรมมาช่วยเองเฟรมมาช่วยได้เฟรมช่วยได้เฮ้ยปุ่มเดินค้างไอ้เหี้ยค้างโอ้ my god เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god good game ever โอ้ my god
Cheese has been pushed through. Retreat!
โอเค อาร์ตเอาจัดการไปดิเฮ้ยไม่ทันละเอ้ยเดี๋ยวเฟรมช่วยเองอาร์ตอาร์ตไปเซตชีดันเลยอาร์ตไปเซตชีดันเลย ภูมิทำลายจรวดเลยภูมิทำลายจรวดเลย สวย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 โอ้ตามแผนเป๊ะตามแผนเป๊ะ เฮ้ยไอภูมิไปขึ้นไปข้างบนทำไมมา <laughs> อ๋อคิดต่างคิดต่างคิดต่างอ๋อคิดต่าง เผื่อแมวมันลงมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แม ว <laughs> ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
Bye, have a great time.
<laughs> สวยสวยสวย
There's a crack in the wall.
อืม ไอ้ ได้เฉยได้เฉยโอ้ what the fuck มากช็อตนี้ อุ้ย อุ้ย ลูกโอ้ยขนาดขนาดขนาดจะทำบาปยังไม่ได้เลยดูดิโอ้ my god สวย
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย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  ไปเลยทุกคนเล่นต่อเล่นต่อเล่นเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย เฮ้ย หนึ่งสามแปดแปดแปดครับเท่าเซิร์ฟจีนแหละ เฮ้ยระเบิดใหญ่นะทุกคนนะระเบิดใหญ่นะระเบิดใหญ่นะ เอ้ยใครมันสั่นละครั้งโอ้ my god คุณโตปะเนี่ย ระเบิดใหญ่นะ คุณคิดนี่วะโอ้โหใจร้ายใจร้ายเกินใจร้ายเกินคุณคิดโอ้ my god หาแมวยาให้ตัวแมวก่อนอ่ะโอ้ my god สวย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  เอาละทุกคนพระเจ้ามอบพลังให้ลูกด้วย
A mouse.
เออของจริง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 ของ จริงของ
A mouse has been tied to a rock.
จริงโอ้ my god ปืนยิงตัวเองปืนยิงตัวเอง
A mouse has been
ปืนยิงตัวเอง มาแน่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 
A mouse has been tied to a rock.
มามามา มามาเอ้ยเอ้ยมาไปเมกไปเมกไปเมกเออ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 สวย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 ไปไปเออ
There's a crack in the wall.
ฮึบเออเออเออเอาดิเอาดิลอยขึ้นมาเปล่าลอยขึ้นมาเปล่าโอ้ โอ้โอ้ยคนน่ากลัวเลย โอ้ยก่อนแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเซตชีสก้อนตรงบันไดทุกคนเซตชีสแบบที่แมวงงว่าเซตได้ไงนะคอยดูนะ ปึ๊บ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 เออของจริงของจริงของจริง
Been pushed through.
คิดเหรอคิดเหรอว่าพี่ไม่รู้ว่าแอลฟามีการทรมานอะแอลฟาฮะฮะคิดว่าแค่นี้พี่ไม่รู้เหรอแอลฟาฮะ ฮะฮะ แอลฟาเจ้าดูถูกพี่เกินไปแล้วนี่ใครนี่ใคร FallDy นะแอลฟา FallDy นะเอาไปบูกัส <laughs> สวย เอ้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะเอ้ยของจริงว่ะโอ้
A mouse has been rescued.
my god combo ยังสวยคุณโฟมคุณคิด ไอ้คุณโฟมคุณคิดอะไรวะคุณโฟมไก่อาร์ตเอาเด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 เข็นไปหนึ่งทีเข็นไปหนึ่งทีโอ้เอาเรื่อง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  โอ้โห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 เอ้ย cancel ทำไมวะเสียดายมากทุกคนเมื่อกี้โคตร เสียดายเลย
The mice have picked up some cheese.
นี่ไงนี่ไงโอ้โหเกิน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  นี่ไง โอ้ เกือบแล้ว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  ชึบ โอ้ยของจริงทัฟฟี่เป็นของจริง สวยสวยเอาเด็เอาเด็งงงงงง
A mouse has been rescued.
เอ้ยของจริงของจริงของจริงโอ้โหเกินเกินเกินโอ้เกิน เกินฮะเดี๋ยวมีจรวดเกิด โอเค
A mouse has been rescued.
เอ๊สวยสวยสวย ทำพี่น็อกทำพี่น็อกสวยสวยสวย
A mouse has been rescued. A mouse.
โอ้ยสวยเฉยโอ้ my god สลับร่างมาเจอรี่อย่างสวย ไอ้เจอรี่อย่างสวยเลยเจอรี่อย่างสวยเลย โอ้ยอย่างสวยจริงจริงไปไหนจ้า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  ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนชัวเอ้ย เฮ้บรอย จอยโอ้ได้เปรียบเลยได้เปรียบเลย ห้องนอนห้องนอนออกมา เฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
ไม่ไม่ทุกคนเราต้องเราต้องเหนือชั้นกว่านั้นเราต้องเหนือชั้นกว่านั้นเราต้องเหนือชั้นกว่านั้น ด้วยการไปดักตรงนี้เลยทุกคนเชื่อผมผมรู้ผมรู้ดักตรงนี้เลย
The mice have picked up some cheese.
เออเหนือชั้นเหนือชั้นเหนือชั้นของจริงเหนือชั้นของจริงเออเหนือชั้นเหนือชั้นเหนือชั้น เอาสิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ
Wedge of cheese.
เอาดิเอาดิ
A mouse.
จอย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  เอ้ผม ลำบากใจ ลำบากใจเลยลำบากใจเลย
Bye, have a great time. Bye, have a great time.
What the fuck What the fuck What the fuck อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย Oh my god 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 เอ้ยเออยัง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  เฮ้ยเออ Oh my god สไป What the fuck สไป What the fuck เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เอ้ย Oh my god โอ้สวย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  Oh my god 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 ได้เลยฉลวยนี่ไงนี่ไง ฮึบเออไม่รอดไม่รอดยากหน่อย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ